ดังนะเว้ย ลำโพงจีนดังอยู่เนาะ
ใช่ ตัวหลังนี่ เอ็ม เจ็ดเหรอพี่
เอ็ม หก จีน ตึงดีเนาะ เลี้ยวเลี้ยว ซ้ายเข้าไปทางนี้เด้อซ้ายเข้าเข้า เข้าโคกระชายอ่ะ
ตรงแยกเลยครับ
เออเลี้ยวซ้ายไป คอโค
เวียกู้ชีพนเรนทรเปลี่ยน
น่าจะเขตเนี้ยใช่ไหมครับ
อืม ซ้ายข้างหน้านี่ระวังระวังเบียดมอไซค์
เวียมีรถเบอร์สี่กี่คันคะ
ลองเบียดมอไซค์
คันเดียวครับ ทราบเปลี่ยน
ดูเกเซอร์มาแล้วเนี่ยดูหมวกกันน็อกแก
แกไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว <laughs> แกหัวเอียงแล้วอะ
เมาเปล่าวะเต้ย เออ อันนี้ไม่รู้หรอกให้แต่มาก่อนนะ
<laughs> ให้แต่ได้มาถึงก่อน
เออ แซงไปเลย
น้องเมืองนเรนทรเปลี่ยนน้องเมือง น้องเมืองนเรนทรเปลี่ยนน้องเมือง
เฮ้ย ไปแล้วแหละ
น้องเมืองนเรนทรเปลี่ยนน้องเมือง
<laughs> พี่ว่าจะเต็มที่อะ เสียชิบหาย
น้องเมืองสิบสามหนึ่งหกเก้าค่ะ
แกแม่งเจใส่รถเลยอะ
แกมาหารถเลยอะ
อ่ารอรอเลี้ยวขวาข้างหน้าเด้อ
ขวาไหนครับ
ขวามอไซค์เลี้ยว เห็นไหมเมื่อกี้ขวามือมอไซค์เลี้ยวไป
แถวนี้ไหมพี่
อีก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  ไอ้ขวาเนี่ย ไหนวะเออเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าเนี่ย จะบอกนะว่าไม่มีใครมา เห็นวิ่งขึ้นรถกันเมื่อกี้ไปคันไหนอะ
กู้ชีพเฉนียงจากศูนย์นเรนทรวสองเปลี่ยน
มีใครออกบ่เนี่ย
กู้ชีพเฉนียงจากศูนย์นเรนทรวสองเปลี่ยน
ไกลเลยอะเต้ยแต่ระวังถนนขี้เหร่
เสียงสิบสามเก้าหนึ่งหกเก้านะคะ
ใช่ใช่
เหตุตรงไหนทำไมเขาไม่มานะ ไม่มีใครว่าง
ไม่มีใครวิ่ง
เออ โอ้หลุม
เนี่ย
เออนั่นแหละ สไลด์ยี่สิบสอง
อุ๊ยหลุม
เราต้อง หันมองไฟสาดไปให้ที่เกิดเหตุเนาะ
ใช่ครับ
ที่เบาๆนะ
อืม
ตรงไหนอะอยู่ไหนอะ อ๋ออยู่ซ้ายมือ สวัสดีครับพี่ อยู่ไหนพี่ อ๋อรถแกเหรอพี่ รถเก็บแล้วผมมีพรบไหมรถ
ผมไปจับรถมาสับไป
เออ อุ๊ยหนาว อ๋อมีพรบครับสวัสดีครับ ถ้ามีพรบก็
มีตังค์ในนี่ไหมเติมให้หนูสักยี่สิบบาทดิ
ผมมาเมื่อกี้กูเอามันกันมาเนี่ยโอ้เดี๋ยว จะเหยียบคน
แกรู้สึกตัวเนาะถามตอบรู้เรื่องเนาะ
รู้สึกตัวจ้ะ
ดื่มไหมน่ะ
ตื่นอยู่
ดื่มดื่ม
ตื่นอยู่
ดื่มไหม
อ๋อดื่ม
ดื่ม พอ พอเราไม่มีพรบก็ ค่ารักษาพยาบาลก็ต้องจ่ายเองออกเต็มอย่างเงี้ยฮะ เรื่องกระดุงกระดูกมันก็จะ
มันจะแพง
ใช่ครับ มืดด้วยตรงนี้
มืดมืดตรงเนี้ยไฟมัน
ไฟ
มันมีอยู่แต่ว่ามันไม่พอ
ครับ
เนี่ย หญ้า
อ๋อ มันจุดอับด้วยเนาะ
ใช่
ไฟ ไฟมีอยู่
ไม่มันต้อง
นี่ คือพอมันไม่มีหญ้าไม่มีอะไรวิสัยทัศน์มันก็เป็นมุมอับ
ใช่มัน มันมันมันบัง
เพราะอย่างน้อยต้องต้องเห็นเห็นรถ
ใช่
เห็นรถกันแต่ไกลอ่ะ
นั่นแหละมันต้องมันต้องเห็นจากนู่นมานะ ของกำนันเมื่อคืนกับ ไม่รู้ยังไง ตามรถเจอหรือเปล่าไม่รู้
เห็นเห็นว่าแกก็ตึงๆมาไม่ใช่หรอ
ก็มาจากไองาน
ดึง อืม
ผู้ใหญ่บ้าน
หักกี่ท่อนน่ะนะ
สองนะสองท่อน
อายุมากแล้วด้วยรักษา
นั่น
ขอบคุณมากครับ สุชาดา อากาศหนาวครับลมแรงครับ เป็นมอเตอร์เฉียวชนกันแล้วคู่กรณีหลบหนีครับบาดเจ็บชายหนึ่งคน นะฮะ ที่เอ่อเป็นสามแยกบ้านโคกกระชาย สามแยกบ้านโคก กระชายตำบลสลักใดอำเภอเมืองสุรินทร์ฮะ ตรงนี้หมู่สิบสาม สามแยกนี้ก็ทิศเหนือจะไป บ้านโคกเพชรได้นะครับไปบ้านทนงบ้านโคกเพชรสลักใดหรือไปอบตสลักใดได้ ส่วนทิศตะวันตกก็ไปโผล่บ้านคอโคกันแสงได้ไปบ้านโคกกระชายได้ครับทิศใต้ก็เข้าบ้านโคกกระชายหมู่สิบสามตำบลสลักใดครับ แกแกลุกขึ้นนั่งได้ไหมนะ
แกไม่มีสลบจำเหตุการณ์ได้
จำเหตุการณ์ได้ค่ะมาสบายด้วย
อืมกลิ่น
ถามด้วยเลย
กลิ่น กลิ่นถึงนี่เลยนะ
พี่อาออก
เออ แต่หนักไปทางเมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะจำได้หมดครับถามตอบรู้เรื่องหมด
ยกยกมือได้ไหม
พี่ พี่ยกมือ
ชูขึ้นชูขึ้นบนนั่งหน่อย
สุดอ่ะยกให้สุด
แขนขวาชูขึ้นให้สุดเลยแขนขวาชูขึ้นให้สุดเลย
เจ็บไหล่เนาะ
เอาสปินหายปลาขวาให้หน่อย
มีไหมเบล
มีเอาเยอะติดคันหนึ่ง
ก็ นี่ไงเอามือแกเอามือแกวางไว้กับลำตัวเลยแนบแนบลำตัวหน้าอกอ่ะ
เอาอีกอ่ะ ฝั่งไหน
เออ
ฝั่งนี้ป่ะ
เออเออเออ เอาต้องเอาแกนั่งไหม
เอาเอานั่ง
นั่งครับต้องนั่ง
พี่รถคันไหน
ฮะ
รถแกคันไหน
เอาเขาเขากลับแล้ว
ช่วยยกแกหน่อย
กลับบ้านแล้ว
เอาเอา เออเขาเอากลับบ้านแล้ว รถไม่มีพรบ
ชอบที่รถจักรยานยกยุกเยอะ
ไม่เห็นผู้บาดเจ็บเลยครับ
ไหน
ไม่เห็นผู้บาดเจ็บ
สวัสดีพี่บอยลำปางครับวสีรับเพื่อนขอบคุณครับพงหนึ่งครับ
ใส่ผู้ การ
ไม่หนาวป่ะตา
หนาว
อืม ดีนะตรงนี้มีต้นไม้บัง ตรงป้อมโล่งเลยพี่ ตรงป้อมแบบหนาว โอ้โหโล่งจน
นี่ในบ้วนนำเมง บ้าน
เกี่ยวกันนะ อืม
บัตรกริบ อาทิตย์บัตรบัตรกริบ บัตรกริบ
ยาสีฟันยี่ห้ออะไร <laughs> ดอกบัวคู่ ผู้แจ้งเหตุเป็น รองพงษ์นะครับ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสลักไดนะ เสื้อลายสก๊อตสีน้ำตาลเกงขาสั้นสีเขียวนะฮะ ผ่านมาพบเหตุนะฮะก็เลยโทรศัพท์มาแจ้งว่ามีรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกันบาดเจ็บชายหนึ่งคน แขนขวาทำตามคำบอกไม่ได้นะครับ ไหปลาร้าหรือว่า ไหล่อาจจะหลุดนะฮะ หรือว่าหัก ตัวนี้อาสาสมัครกู้ชีพสลักไดอยู่ระหว่างปฐมพยาบาลทำการสปินดามนะฮะ สกอร์ อี สี่ วี ห้า เอ็ม หก นะครับ มีกลิ่นคล้ายสุรา เด็กๆไม่ไปโรงเรียนเหรอพรุ่งนี้
น้ำขาไหม
ไม่ไปโรงเรียนเหรอพรุ่งนี้ นอนดึกจัง <laughs> เกาะติดสถานการณ์
อยากขี่จักรยานตอนดึกๆนะ
เออ ชอบชอบชอบขี่ออกมาซื้อของกินตอนดึก
ไม่ มันขี่เล่น
ขี่เล่น
เออขี่เล่นเนี่ยบ้านอยู่ตรงนี้เนี่ยมันชอบขี่ค่ำๆมืดๆเนี่ย
มันดึกด้วยตรงมืดอ่ะมันมืด
เมื่อกี้ เห็นเห็นตอนแรกก็อุ้ยเด็กเด็กไอออโต้หรือเปล่า ตกใจอยู่ เพราะมันชอบ ปั่นจักรยานดึก
อืม คือ ด้วยความเคยชินเนาะ
ๆนั่นแหละ แล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้ทางเนี้ยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่เร็ว มอเตอร์ไซค์ขี่เร็ว มันจะ บางทีมาเนี่ยมันตีโค้งมามันมองไม่เห็น
ครับ สวัสดีครับพี่ เกาะติดสถานการณ์ในขณะนี้นะครับ ที่เกิดเหตุอยู่ระหว่างให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาล รายงานสดจากที่เกิดเหตุนะครับ ช่วงนี้ยังคลุกวงในอยู่ข้างกองหญ้านะครับ ผู้บาดเจ็บ อยู่ระหว่างการปฐมพยาบาลนะตรงนี้สปรินต์ดามที่ แขนขวาแล้วครับ ออนบอร์ดนะฮะ
ไม่มีกล่อง
คอยไปแคปเอาในไลฟ์สด แคปเอาแคปเอา
ขายเป็นพับลูกแล้วก็แชะแชะ
ที่ผมขับไปนู่น ผมว่า เห็น เห็นเห็นมอเตอร์ไซค์เดินไปผ่านมารถกระบะจอดอยู่
น้ำมันหมด
เขาจอดคุยเขาเขาจอดคุยกันเฉยๆมั้ง
น้ำมันหมด
ไปเห็นมันเข็นเข็นน้ำมัน
เอออันนี้ นี่ดีดีนะที่ไม่ชนเสาหลัก ไม่ชนลวดหนามเนาะ หัวเป็นอะไรนะโนใช่ไหมเนี่ย
ค่ะโน
โนแปลว่าไม่
โนแสดงว่าไม่เป็นไร
อ๋อขา ขามีแผลอยู่นะนิดหนึ่ง ขามีแผลถลอกอยู่นิดหนึ่งนะ เกี่ยวลวดหนามมั้งอันนี้ แต่ถ้าเลือดไม่ไม่ไหลไม่เป็นไรหรอก แล้วพี่อาถึงไหนแล้วล่ะ ขาน่าจะฟาดกับลวดหนามมันเกี่ยวนะ
เก็บขาเก็บฝั่งไหน
อันนี้แหละนี่
ฝั่งนี้จะยกขึ้น
นี่นี่นี่มันเกี่ยวเกี่ยวลวดหนามนี่นี่นี่ข้างเท้าด้านนอกนี่ เลือดเลือดไม่ไหลแล้วเลือดอยู่ไหลแล้วเออ
เฮ้ยเป๋ายามา
มีบัตรประชาชนไหมนี่
ในแฟนนั่นเขา
บัตรอยู่ในกระเป๋าแต่ไม่รู้กระเป๋าอยู่ไหน
แต่แกจำไม่ได้ว่าแกเอากระเป๋า
น่าน่าในบัตรประชาชนเบี้ย เออนู่น
โอ้นี่แฟนบ่
กระเป๋าหน้ารถ
นั่นเลยแฟน
อายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
จ้ะ
อายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
คนนี้เหรอ
อ่าแฟนเราเนี่ยคนเจ็บน่ะเออคนเจ็บไม่ได้
สามสิบจ้ะ
ถามอายุเรา จ้า สามสิบเนาะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวหนูโทรไปใหม่
ไพโรจน์ปราสาททอง หมู่สอง จะกลับบ้านมั้งนะ อืมแฟนเขา
นั่นเลย แล้วตื่นมา
แฟนเขา อ่ะแฟนแฟน เอาโทรศัพท์เขาเก็บไว้ด้วยนี่อ่ะเดี๋ยวหาย
จ้ะ
นะ
อารมณ์อารมณ์นู้นอาเทมคันอาเดนตัวนู้นในรถลักษณะแบบไหน
รถยังรถตะโกนรถซีมุยเมียงรถตะโกนเนาะ
บอก
สีสีสีฟ้าน่ะ
มีคนเห็นด้วยป่ะพี่ อ๋อ
เป็นอย่างนี้เป็นยังไงเพราะมันเด็กมันยังตรงตาม
อื ม
มันเป็นสีฟ้า ไอ้รถมันจอดไว้ตรงนี้นี่ลมตรงนี้ไปนี่เห็น
อืม
ไฟมัน
เอ้ย ขยับขยับขยับให้ วี อาร์ เข้าหน่อย ขยับให้ วี อาร์ เข้าหน่อย โบกโบกโบกให้เขาจอดเนี่ย โบกให้เขาจอดนี่เพื่อจะเอาหัวออกไปเนี่ย พอ พอแล้วพอแล้วแน่นแล้วแน่นแล้ว
อันนี้อันนี้ได้ไปติด นี่มีใกล้กูนี่นี่มีใกล้กูนี่
อะไรขึ้น
มาสามคันมันไม่เอา มันพ้นนะยิงยิงหากันดิ ไอ้นี่คนมั่วของ บ้าเนี่ย
แล้วก็ข้อเท้าข้างขวา สลบ
สไลด์เอาเลยเลื่อนเอา
ไปเรียนนักข่าวเที่ยว
อ่ะ ไหนใครรับผิดชอบเข็นเคสเอาบัตรเข้าไปเนี่ยอ่ะ
ในบัตร
รถเข้ากลับบ้านหมดแล้ว คู่กรณีหลบหนี รถเข้ากลับบ้านหมดแล้ว ญาติไปด้วยไหมครับ
ไป ไปไป
ไปด้วยเนาะเออเดี๋ยวขึ้นรถคันนู้นเลย
เขาเปลี่ยนคนขับให้พี่ชายมันเขาขับค่ะ
หลอกอะไรนะนี่บอก
นะ
เออ
รอบหนึ่งก็โดนอันนั้นรอบ
เฮ้ยคอมนาปิ
พี่พี่พา
แค่ตาพี่แค่ตาพี่
นี่ รีม
สามสิบหก
มันจะขังตรงนี้พี่
เจ็ด
รักตลก
ยี่สิบเก้าปี
มีสองอย่าง
อายุยี่สิบเก้าปี
สามแปด
สามหก
สามหก
ใช่ไหมสามเอ็ด สามเอ็ดปีป่ะสามหก
สามหก สามสิบ
สามเอ็ดปี
สามสิบ สามสิบสามสิบเอ็ดนี่แหละ
สามเอ็ดปี แล้วเมื่อกี้ ไม่มีใครออกเลยเคสไหนเมื่อกี้ให้โทรหากันวุ่นเลยเมื่อกี้ เคสที่ไหนเนาะเออ
ที่ที่ที่มีสองเพจใช่ไหมคะ
เออ
พี่อาร์มันเขายังหาเพลงไม่ได้
แล้วอีกเคสหนึ่งอ่ะที่เขาโทรให้โทรนอกเมืองโทรกับไม่ออกที่ไหนว่าไม่ออกเมื่อกี้เงียบไปเลยของใครออกก็ไม่รู้
เธอเนี่ยเธอเนี่ย
ที่คนจากเก้าอี้เอามันสิ
ก็ไม่รู้เลยตรงไหนสตาร์ทรถก่อน
พี่พ่อสี่สิบโดนขึ้นรถหมดเลย
เพิ่งแปะเพิ่งเอาเก้าอี้นั่งได้แป๊บเดียวเอง
แล้วใส่ใส่นาฬิกาอยู่ข้างนอกไงแล้ววิทยุในป้อมมันไหนไหมเออวันสี่สิบบ้านเขากระชายเฮ้ยวันสี่สิบไปหมดแล้วขึ้นรถหมดแล้วยังไม่ได้พูดเลยอะไรขึ้นรถหมดแล้ว
กลับไปถ่ายรูปต่อ
พี่เตยกำลังจะถ่ายรูป
ใครใครใครอยู่นะไอ้อันอยู่คนเดียว
อันอยู่กับ
โป
ไอเวฟไอโฟ
ไปแล้วปิดเลย
ไม่เดี๋ยวเอามันแดงขึ้นมาเมื่อวาน
กำมันแดง
มันบ้าขนาดไหนมันเอากำมดแดงอ่ะเอาขึ้นรถแล้วมันกัดตัวเอง
เอาไปดับไฟใส่ชุดอย่างไรแล้วนะ
เมื่อวาน
แต่ไอ้ไอ้ตรงนั้นมันเผาทุกปีไอ้ตรงบุญเยิงแสลงพันธุ์เลยนะ
ใช่ที่เราปีที่แล้วที่เราไป
เผาอ้อยอ่ะเผาทุกปีเลยอ่ะแล้วเมื่อวานลมแรงนะ
ลม
ลมแรงจริงเขาอะไรนะเขาฉีดน้ำน้ำมาหาเราหมดอ่ะ
อืม
อยากไปเล่นน้ำก็ไม่บอก เออถ่ายรูปมาใส่
เนี่ยเฮียกมูเต็มเฮียกมูเต็ม
เขาก็เห็น
ยรถยรถเลิงก็เลิงตัวเลยมันเฮียกมูเต็ม
จุดอับจุดบอดจุดอันตราย ดีนะตรงนี้ไม่มีลม
ดีแล้วพี่คิดเลยพี่อ่านที่ไอ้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 เองเองปั๊มมาตัด อย่าอันบารุดูหมดความ
เอออยู่ไหนวะ
แจ้งผู้ใหญ่
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ต้องแจ้งผู้ใหญ่มาตัดหญ้าแล้วเนี่ย
ครับ แล้วก็อะไรนะ เอายาง รถยนต์เก่ามาทาสีขาวแดง
เพิ่มเพิ่มไฟให้มันสว่าง
เพิ่ม เพิ่มแสงไฟ
ครับ ใส่กระจกนูน
กระจกนูนมีอยู่
นี่มีอยู่
พอไหมล่ะพี่
มีอยู่
เล็กนิดเดียว
อืม
มันเล็ก
มันมีหนังอะไรส่งวะ ยังไม่ได้ดูเลย
ดูแล้ว
หนูยังไม่ดู
ดูไหน
ที่ไปดูหนังไอ้นั่นนะไอ้ที่นั้นมาแสดง ที่มันเป็นไอ้ช่าง รับสร้างบ้าน
ครับและในขณะนี้ผู้บาดเจ็บลำเลียงรถสมาคมเบียร์กู้ชีพสุรินทร์นะครับกำลังจะนำส่งโรงพยาบาลศูนย์สุรินทร์แล้วฮะ เดี๋ยวพวกเราจะ แยกย้ายนะครับ หรือว่าสิบสี่นะครับ ยกเลิกภารกิจนะครับ กลับไปเตรียมพร้อมในฐานที่มั่นกลับไปสามสิบห้าที่ฐานนะครับ ที่มีแต่ลมหนาวครับ ครับ สวัสดีคุณทวัฒน์ จากทุกท่านนะครับ ที่ไหนเอ่อเป็นถนนภายในหมู่บ้านนะครับ สามแยกบ้านโคกกระชายหมู่สิบสามตำบลสลักไดนะครับ เส้นนี้จะเป็นสามแยก ไปหมู่บ้านคอโคกัน ได้นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะฮะ เป็นจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกันบริเวณสามแยกนะฮะ คู่กรณีหลบหนีครับ บาดเจ็บชายหนึ่งคนอายุประมาณ สามสิบเอ็ด ปีนะฮะ ไหล่ขวาทำตามคำบอกไม่ได้นะครับ ทำการยึดตรึงแล้ว นำส่งโรงพยาบาลสุรินทร์เป็นที่เรียบร้อยครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะฮะ ใครขับรถขับราอยู่ในขณะนี้ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ ปลอดภัยทุกเส้นทาง หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ